สบายแล้วเราไม่โอเวอร์แล้ว
กำ ไม่โอเวอร์แล้วจ้ะ
เอาเอาเอามันเอามันเอามันปูเอามันปู
อ่ะพวกเรานั้นจนทำทุกวันเบียร์ไม่มีเราก็หุ่นกันทำแบบนี้กันแทบทุกวันเว้นวันเสาร์ไว้พบพวกกูยันหนึ่งมัดหนึ่งร้อยหนึ่งโลเจ็ดร้อยเอคอหนึ่งร้อย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาตามตามคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะขึ้นคอมเมนต์ให้ดูเขาแนะนำมาว่าคือเขาอยากจะ
ครับ
ให้เราเล่นตัวละครใน ROV ที่คนเล่นน้อยที่สุดนะฮะโดยประกอบด้วยวอลคาร์ดแล้วก็เปต้าโมเลนลินดิส
ตัวหนึ่งอะจ้ะ
แอตตา
แอตตาไงใช่ไหมแอตตาเออ
แอตตาเซเนกา
นั่นแหละครับคือคนเล่นน้อยที่สุดใน ROV เรามาดูว่าจะล่วงหรือจะรอดหรือว่าโอเวอร์ ไป
โอเวอร์อีกแล้วโอเวอร์อีกแล้ว
<laughs> นะครับเรามาดูเนี่ยย่าย้อยนะเราสังเกตย่าย้อยคนนี้ดีๆ
จ้ะ ครับเล่นดีสุดแล้วครับ
จะคอยเบิ้งคอยเบิ้งผมไปเล่นไหนเนี่ยผมก็ลืมกัน
ถ้าจะเล่นกากจ่าก็โดนเหมือนกันนะ
อืม แต่ผมโน่หนึ่ง carry อยู่แล้ว
จับตาดูลินดิสไว้
จับตาดูโมเลนไว้
หึเกี่ยวอะไรเมอร์ลินอ่ะ
เราดูแค่ม้าพอเนี่ยม้าเข้ามาแบกทีมเราเนี่ย
เอาโมเลน เอามาฟาร์มหรือโมเลนฟาร์มตอนนี้
โมเลนโมเลน
โมเลนไง
แล้วไม่เลนล่างไม่มีใครอ๋อโอเค
อะไรอะไรอะไร
อะไรเดี๋ยวล่างมีม้าอยู่ครับ
ไม่ได้
อยากโดนม้าแกงอะไร
แฮ่
สงสารปูมากเลย
เราเลี้ยวหายนะครับน่าคาดว่าน่าจะขึ้นไปบน
บนไหนอ่ะ
บน บนไหนนะ เลนบนน่ะ
อ๋ออ๋อเลนบนอ๋อ
สบายแล้วเราไม่โอเวอร์แล้ว
กำ ไม่โอเวอร์แล้วจ้ะ
เอาเอาเอามันเอามันเอามันปูเอามันปูโอ้ย
เอ้า จ้ามันโยนอ่ะจ้า
อะไรวะนะ
ปล่อยมันปล่อยมัน เราเจอทีมฝั่งตรงข้ามโยนนะฮะเราก็ได้เปรียบเรื่องนี้ซึ่งย่าเป็นคนที่เล่นไม่เอาไหนอะ
ได้ครับผมไม่คิวเขาไงเพราะผมมีศักดิ์ศรีผมไม่คิวตัว เอ เอฟ เค ใช่ไหมจ้ะ
<laughs>
แต่ถ้าเป็น พี บี นี่พวกผมนี่แบบ
เอ้ยพีวีไม่เกมอะไรอะเราเราไม่รู้จักนะฮะตอนนี้เราอยู่ในเกมอาร์
ระเบิดตัวเองตายแล้วน่ะแย่งฟ้า
วี
จ้า
ผม โอ้โหแย่งฟ้า
พยายามอยู่
ไม่จ้าพี่พี่
ตัวเดียวแม่งโยนเกมเลย
พยายาม โอ้
เราเรียกไม่โคตรเถื่อน
โดนแย่งฟ้าตัวเดียวโยนเกมเลย
โอ้ย
what the
ทีมนั้นเหรอ
อืมโดนแย่งตัวเดียวก็ไม่เล่นเลย
โอ้โหมันไม่บรรลุ
ถอยถอยถอยไหน
วิกฤต
เล่นดี
ปูถอยถอยถอยปู ปูเอาจริงดิ
โอ้ย
เอาจริง
ๆอย่
เราเรียกมัน
เอาจริง
า
น่ารำคาญ
เอาจริงเฮ้ย
ใจเย็น
อ่ะ
เอื้อ
โทษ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 
ถ้าตัว
ยิงจ้ะ
ตัวที่เล่นน้อยที่สุดไม่มีวิโร่
อืมเจรจาก่อนผมเป็นทูต
มีมีมีวีโร่แต่ไม่ได้เล่นเลย
อืมอย่าไปแย่งเขาสิ
ม้าโคตรกาก
มันมีไอเอลสูอยู่ในป้อมอ่ะเนี่ย
ครับ เพราะคุณคนเก่ง
ม้า ม้าโคตรกาก
ตกใจเลยเกือบยิงพิยาแล้ว
โมเลนโคตรไก่ รอเลี้ยวแม่งโคตรก๊อตอะบอกเลย
โอ
ปูปูผม้ไม่ไหวปูผมไม่ไหวถอยก่อน
โอเคโอเค
นานาชนาเป็นตัวฟรีไปแจกนั่นนะเพื่อนยืนนิ่งอยู่นะ
เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะปู
มันไม่แจกเมื่อกี้มันคอมโบกูเต็มที่เลยเพื่อนหลังจากที่มึงให้กำลังใจไปไอ้เหี้ยมันร่วมมือกันสองตัวคอมโบกูตายเลยเพื่อน
<laughs>
เห็นอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยคอมโบ
เอ้ยเฮ้ยโมเลนโดน
เอาเรื่องนะ
โยนทำไมอย่าไปงอนเลยไร้สาระ
อุ้ย
โอ้โหมัน มันคงไม่ทำกูนะเพราะกูให้เป็นคนให้กำลังใจมัน
โอเค
แรงมันนั่นนะ
นายคงไม่ทำเราใช่ไหม
โอ้โหนั่นเลือดหรืออะไรกันน่ะ
อาเลน
เลือดเลือดเลือด
ทำไมเลือดผมเหลือแค่เนี้ย
อะไร อะไรอะไร
เยอะจัด
เฮ้ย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 
อาเลนไปบนนะครับอาเลนไปบนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมก็ดุ้งเลยเมื่อกี้
น่ะลินที่ตายอีกนะยืนอย่างนั้นโยน skill เป้า แพ้ด้วยปะ ตายเสร็จแน่มึง
นี่นะ
เอาโดนลัด
ไงล่ะ
<laughs> อะไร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 
แต่แดมแต่แดมโอ้โหไม่เคยได้แก๊งหนึ่งหนึ่งเลยเจอเยอะตลอดเลย
ผมยึดเลนนี้แล้วผมไม่กลับเลนตัวเองแล้ว
เห็นล่างโอ้
อ่าตอนนี้กำลังม้ากำลังดีดนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ก็ม้าดีดนะ
คุณแย่งคลิปผมทำไมคุณแย่งคุณแย่งตัวผมทำไมเมื่อกี้ มันเป็นการกระทำที่ไม่น่ารักเลยนะครับ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
แห่แห่แห่
นี่ตายซะ <laughs>
โอ้ยมันแรงจังวะไอ้รอเลี้ยวเนี่ยสุดๆเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
เอต้าโคตรบาง
แต่รู้สึกว่าเพต้ายิงธรรมดาเบามากตอนอันติ
ไม่เบาถ้า late game อะเป่าทีพันห้า
อืมรอดูรอดูว่า late game มันจะ
เลดเกมมัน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 ก็ทุกตัวบอกว่า
จะดูว่าเหมือนเดิมไหมเพราะว่าบอกแต่นี้ยิงไม่เข้าเลยเมื่อกี้เห่า
แต่แพทนี้ไฮยาเตะแบบ โคตรโกงเลยอะต้นเกมอ่ะ
โอ้ย แค่นี้มันก็แย่งกูเนาะ
เอามาเถอะครับช่วงนี้โควิด
โอ้ยไอ้เฮียมันเอาอีกแล้วมันรุมประชาทัณฑ์กูอีกแล้ว
เลสไอ้บู
อย่าไปกลัว
บูของคุณโดนนะครับ
<laughs>
เออ โอ้ยช่วยทีดิจะตายแล้วเออสองหนึ่งแล้วไงในป้อมอ่ะเฮ้ย
สวยครับ เราเลี้ยวมาจากด้านขวานะ เห็นไหม เห่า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 
แบกแบกแบกเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันจะโดดข้ามอืมเห็นไหมตามสเต็ปมึงไม่รอดหรอก
เอ้ยกระโดดตามมันนะ
คนอย่างมึงอะ ไม่รอดหรอกรอดก็ได้อะ
อืมสุดท้ายมันก็รอด
รอดดีอยู่ในป้อมงั้นมันจะเข้าไปตีนไหมล่ะ
อ่าไม่ทัน
จัดจ้าจัด
เอาอยู่ครับเอาอยู่ เอาคลิปอยู่เอาคลิปมันอยู่
ป้อม มาอีกแล้วรอเลี้ยวมั้ง <coughs> มันมันไม่เยอะเท่าไหร่นะผมไปก่อนละ
<laughs> ไม่เยอะก็บ้าแล้ว
เปิดอันติบินหนีเลย
ไปก่อนนะปู่
ไปก็ไม่
โอ้โห
โอ้
น่ารอดจะลาก่อน
ยิงเลย
โยนมือไม่โดนวีน
จ่าผมใช้ skill นี้ให้ผลักให้
รีบๆมา
อย่ามายุ่งกับกูดิมึงอ่ะไปไกลๆตีนไว้
เอาวะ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 
ตาย
เฮีย
เออ
อย่าตายหมดเฮ้ยอย่าตายหมดอย่าตายหมด
เอามันเอามันเอามัน
ยาก
ใจเย็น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 ปู่ใจเย็นมันมาแล้ว
แม็กยิงตรงกลาง ยิงให้มันไส้ปริ้น
มัวเลนมา
อเลนอเลน
ตาย
โมเลนโคตรเบาเลย <laughs> ถ้าเทียบถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะ
เอายิบหาย
ประมาณสามสองชุดอะทรึกทรึก
ไม่ใช่ไม่ใช่โมเลนนะนี่โมเลนตัวปลอม
ถอยมาถอยมาถอยมา
จ่า ปูหนีเลยปูปูหนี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  ปล่อยให้ม้ามันดีดไป ปูกันกลางปูกันกลางปูกันกลาง
อุ้ย เอาวะเอาวะ
เฮ้ยมาตัดเลือดมา
ปูต้องกันกลาง
เลือดมาใส่เราเรียวแม่ง
เอาวะปู่มาวะ
สองตัวตายไปครับ อย่ามาห้าวกับมาเด้อ
ดูท่าทางม้าดีดจริงวะ
ดีดจริงเวลามันเล่นตัวไหนมันก็เป็นสภาพนั้นนะจ๊ะ
พี่ยาวตัดเลือด
พี่ไม่ใช่เมด
เล่นแล้วมันมีพลังแฝง
นี่คือ แครี่
อ๋องั้นก็ให้มาดูดเลือดเด้อตัวเดียว
ให้เดี๋ยวออกให้ไปหนึ่งรอก่อน ขอออกชิ้นนี้จบก่อน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆ่ามันดิฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันเออเอาไม่ได้เฉยเลยเฮ้ย
เอาก็บอกให้ฆ่ามันไง
ไม่ได้บอกให้ช่วยฆ่ามัน
เออ ทำไมมันไปตรงโน้นวะต้องมีคนอยู่แน่เลย
ไม่มี
นั่นไงนั่นไงมาแล้วนะ
รีบๆเลย ทันอยู่
สี่วิต้องแตกนะถ้าไม่แตกโดนบนโดนล่างเลยนะ
เฮ้ยเจ็บโอ้
ถอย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 นะ
ซาซาเกโย
เอ้า มันตีดาร์กเหรอ
ใช่มันตีไปแล้ว
เราเลี้ยวอยู่ล่าง
เฮ้ย
อยู่สูง
ไปช่วยตรงนู้นก่อน
ระวังเยอะเยอะเยอะกลางเยอะมาก
โอ้โหโดนดัก
ถอยมาปูถอยมาโอ้โหปูหายเร็วเกิน
โอ้ ไม่ใช่ปู่ผมอันนี้ผม
ผมไม่รู้จะเอา
ปู่ปู่กำลังวิ่งอยู่ผิดคนผิดคน
เอาผิดคนนะ
หนักนะเราอะหนักนะ
ไอ้สุด
โอ้มึงเดินทะลุมาเฉย
หลอนจนหนักนะนะ
ไหนอยู่
<laughs> มาเนี่ย
มาดีดกะโหลกกระชะงอกดูเงาบ้างเอโยสุ นี่
อินนะอินนะ
อืมตายไปซะอือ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  อือนี่เก็บสองเป็นไงเก็บสองเกือบได้สามอะครับพี่น้อง
เราก็ไม่ได้ไง
แพ้ไปซะ Gameover ไปซะ ไอ้ม้ามึงดีดเกินไม่ดูเกมเลย
เอาความผิดกูหรือนี่ไอคนที่คิวได้ตัวเดียวไม่ควรพูดนะ
ได้
สนุกกว่าคนอื่นในทีมไหม
อืม
สนุกอยู่คนเดียวเลย
จ่ายเท่าเพื่อนนะแต่มันกว่าคนอื่น
เอาเอาเอาตายเพื่อนอะไรพูดดีๆพูดดีๆ
เนี่ยเราเรียกแม่ง
จ่ายเยอะกว่าเพื่อนหู
พูดดี
เราเรียกเลือดยับเลย
เต้นด้วยสวยเออโยกโยก
รู้ละเหตุผลที่ไม่มีคนเล่นอ่ะตัวตัวพวกเนี้ย
รู้เลยผมที่เป็นคนเล่น
เออรู้ละ
เล่นยาก
เอารอเลี้ยวเอาเอา เอารอเลี้ยวเฮ้ยรอเลี้ยวตีเตะเออ
รอเลี้ยวตัวโกง
ทำไมเขาไม่บอกว่าตัวโกงมาเล่นนะครับอะไรเงี้ย ย่าไปเม้นดิ
ได้เดี๋ยวเอาให้เขาไก่เม้นจ่าไปแคปนะ
เออ เออเออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวขอเล่นแบบตัวเทพนะครับเราจะได้แบบชิวๆหน่อย โอ้โซโล่เนี่ย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็โอเวอร์เหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้ว ซึ่งการโยนก็คือ
และและ
ย่าเหมือนคนคนเดิมนะฮะซึ่งโยนมาสองคลิปเลยนะฮะ
เอาอีกแล้ว
ใครที่จะ ดูช่องย่าก็ติดตามช่องย่านะขึ้นแบบนานๆเลยนะ เนี่ยฮะคนนี้คือโยนแล้วก็สุ่มอะไรก็ได้เกลือหมดทุกอย่าง เขาสุ่มกันได้แค่สองสามร้อยคูปองอันนี้สุ่มสามสี่พันคูปอง
คือ
คือให้เด็กมันดูไง
เออสุ่มอีก
จ่า
มุมมืด
จ่าไปบ้านเขาไม่ดูแต้มตัวเองเลย
ด้านมืดของ ROV
เงียบๆไม่ดิปู
เฮ้ยจ่าอย่างน้อย damage กับมันก็ยังเยอะกว่าบางคน
เออเออมีคนช่วยกูอ่ะดูดิ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
เฮ้ยดูปากดิ
ลาไปก่อน บ๊ายบาย
อ่ะพวกเรานั้นจนทำทุกวันเบียร์ไม่มีเราก็หุ่นกันทำแบบนี้กันแทบทุกวันเว้นวันเสาร์ไว้พอพกกูยันหนึ่งมัดหนึ่งลอยหนึ่งโลเจ็ดลอยเอคอหนึ่งลอย